สักพักแล้ว คือเรื่องนี้ครับ อันนี้คือเรียกว่าคนมีการศึกษาชกกันเหรอ <laughs> คือมีมีใครเห็นโพสต์นี้บ้างไหม เออ ผมต้องเกริ่นก่อน คือคนเนี้ยครับ เขาชื่อว่าคุณดิว ใช่ไหม แล้วก็คนนี้ก็คือดรโสพลนะฮะ แล้วก็จริงๆจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือคุณ ซี เค เจิงเหรอ ใช่ปะ ผมก็ไม่รู้ว่า อ่านามสกุลเขาอ่านว่าอะไร แต่น่าจะเป็น ซี เค เจิงนั่นแหละนะครับ คือเหมือนว่าสองคนเนี้ยเขามีประเด็นกันมาสักพัก ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีหลายโพสต์แล้วที่แบบว่าใส่กันไปใส่กันมาชกกันไปชกกันมา แล้วก็ อ่า ผมคิดว่าประเด็นหลักตอนแรกเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่ Bitkub เขาจัดสัมมนา แล้วเขาชวนสามคนนี้ไปขึ้นเวทีด้วยกัน ก็คือชวนคุณดิว ชวนดรโสพล แล้วก็ชวน ซี เค เจิง ไปขึ้นเวทีคุยกันเรื่องการเงิน ซึ่งตอนเนี้ยสัมมนายังไม่จัดเลยนะ คือเหมือนว่าก่อนหน้านี้วางแผนว่าจะจัดในอนาคต แล้วก็เลยชวน เอ่อ guest speaker มานั่งพูดคุยกัน นึกออกใช่ปะ แล้วก็มีการโพสต์ประกาศเป็นการแบบโพสต์โฆษณาแหละว่าเฮ้ยในสัมมนาเนี่ยจะมีสามคนเนี้ยมานั่งพูดคุยกันนะ เอ๊ะแล้วเหมือนอันเนี้ยแม่งอารมณ์แบบว่าโปรโมท fight เลย คือแม่งเหมือนโปรโมท fight ในแบบพวก เอ็ม เอ็ม เอ พวกแบบคนจะต่อยกันอะแล้วก็ก่อนที่คนจะต่อยกันอะแม่งก็จะแบบว่ามีการตั้งเวทีแล้วก็มีนักข่าวมาเออเป็นโปรโมเตอร์มีนักข่าวมาแล้วก็แบบนักมวยสองคนแม่งมานั่งแบบบัฟกันอะอะไรแบบเนี้ยเออไออันเนี้ยแม่งเป็นแม่งเป็นการต่อยมวยของเวอร์ชั่นคนรวยของเวอร์ชั่นการเงินเว้ยซึ่งไอโพสต์ที่มัน peak เนี่ยมันคือโพสต์นี้จริงๆอย่างที่ผมบอกมันมีการแซะกันไปกันมาสักพักแล้วถ้าก่อนหน้านี้จะเห็นโพสต์เอ่อรถหรูนะครับผมก็จำยี่ห้อไม่ได้แล้วแต่ว่าโพสต์นี้เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากทางดรโสพลเนี่ยเขาโพสต์ว่าเรามีหุ้นธนาคารมูลค่ารวม หนึ่งพัน ล้านจะแลกเป็นเงินสดในทันทีได้เท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยเขาโพสต์แซะคุณดิวโดยตรงเพราะว่าคุณดิวเนี่ยถ้าใครที่ไม่รู้จักเนี่ยคุณดิวเนี่ยเขาเหมือนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของธนาคารธนาคารหนึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่าเป็นธนาคารอะไรแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธนาคารทิสโก้นะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะต้องขอโทษด้วยถ้าสมมุติว่าผมให้ข้อมูลผิดนะครับคือคุณดิวเขาอ่านเขาก็รู้ทันทีแหละว่าดรโสพลเนี่ยพูดพาดพิงถึงเขาเขาก็เลยชกสวนเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่านี่ไงผมมีหุ้นธนาคารทิสโก้อยู่ราวๆสิบสองล้านหุ้นอันนี้เนี่ยเป็นของส่วนตัวนะยังไม่รวมกับของครอบครัวอีกราวๆสิบล้านหุ้นปัจจุบันเนี่ยราคาณเวลาเนี้ยตอนที่โพสต์เนี่ยตลาดปิดที่ เก้าสิบห้าจุดห้าสิบ สตางค์นะครับถ้าตีเป็นมูลค่าคร่าวๆก็เกือบ สองพัน ล้านบาทเฉพาะหุ้นตัวเดียวนะ ในกรณีที่นายโสพลสงสัยว่าสามารถแปลงเป็นเงินสดได้เมื่อไหร่ ก็ต้องตอบว่าใช้เวลาประมาณ สาม วันก็คือ ที บวกสาม ซึ่งเร็วกว่าอสังหาแน่นอนครับ คือเหมือนเขาเถียงกันมานะครับว่าเอ้ยถือหุ้นหรือถืออสังหาอันไหนเป็นทรัพย์สินที่แปลงมาเป็นเงินสดได้เร็วกว่ากัน อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนดรโสพลเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเขามีการขายคอร์ส เกี่ยวกับเอ่อการไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับผมก็คือเหมือนดรโสพลเขาก็เลยแยบเรื่องหุ้นธนาคาร ในขณะที่คุณดิวเนี่ยเขาก็สวนไปด้วยเรื่องของอสังหา นึกออกใช่ไหมฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมซื้อหุ้นตัวนี้มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ในราคาหุ้นละสี่สิบบาท โดยเฉลี่ย นั่นหมายความว่าผมลงทุนไปแค่ประมาณห้าร้อยล้านบาท อันนี้เนี่ยยังไม่รวมปันผลอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะที่ผมได้รับมาตลอดสิบปีนั่นหมายความว่าหุ้นตัวนี้เปรียบเสมือนเงินฟรีแล้วแล้วก็ยังปันผลต่อเนื่องให้ผมทุกๆปี คำตอบก็คือมึงขายทำเหี้ยอะไรล่ะครับ โสพลกูจะบอกอะไรมึงให้นะในขณะที่มึงยังเรียนหนังสืออยู่อ่ะกว่ามึงจะจบปริญญาเอกเนี่ยก็ต้องมียี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วแต่กูเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่แล้วเป็นเจ้าของกิจการตัวเองครั้งแรกเนี่ยตอนอายุสิบเก้ากูอ่ะเริ่มวิ่งก่อนมึงจะหัดเดินซะอีกพอเห็นคนอื่นเขารวยก็บอกว่ารวยไม่จริงพอเห็นคนอื่นเขารวยจริงเนี่ยเสือกมาบอกว่าไม่มีที่มา ผมขอยืนยันคำเดิมนะครับโง่ก็แค่เงียบ คือเหมือนเออ เหมือนเหมือนสองย่อหน้าแรกเนี่ยคือแบบ กำลังแบบกำลังสร้างโมเมนตัมแล้วกำลังสร้างโมเมนตัมแล้วพอถึงแบบว่าคำตอบคือมึงขายน้ำเชี่ยอะไรครับว่า จัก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  เออ เนี่ยแล้ว ซี เค เจิงเขาก็มาเมนด้วย คือเหมือน ซี เค เจิงกับคุณดิวเนี่ยเขาแบบว่าก็ผมไม่รู้ว่าเออเขาซีกันแบบเป็นเพื่อนสนิทกันมานานหรืออะไรยังไงแต่ว่าเขาก็รู้จักกันแล้วก็เหมือนว่ามีความสัมพันธ์อันดี ด้วยกันแล้วก็มีศัตรูร่วมก็คือ เหมือนเหมือนคอมเมนต์ด็อกเตอร์โสพลทั้งคู่นึกออกใช่ไหมฮะเนี่ย ซี เค เจเขาก็มาเม้นในนี้แล้วก็ถ้ากดเข้าไปดูใน Facebook ของคุณดิวเนี่ย ในโปรไฟล์ก็คือ นี่โพสต์รูป เมื่อวานว่าแบบเออไปกินข้าวด้วยกันอะไรแบบเนี้ยก็คือดูแบบดูมีศัตรูร่วมอะ แล้วก็อย่างที่บอกผมไม่รู้ว่าเขาแบบรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าแล้วมามีศัตรูร่วมแล้วค่อยมารู้จักกันหรือจริงๆก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับเพราะว่าของ ซี เค เจอเอ่อ ซี เค เจิงเนี่ยก็โดนดรโสพลแซะเหมือนกันแซะเรื่องแบบบิตคอยอะไรพวกนี้ด้วยนะ อืม โห ผมก็ต้องบอกเลยว่าดราม่าครั้งนี้เนี่ย Bitkub ยิ้มหวานเลย คนไปงานเนี่ยน่าจะเยอะแน่นอนนะ คือมีโปรโมเตอร์มาจัดให้ขนาดนี้ยังไงคนน่าจะล้นงานแน่นอน <laughs> อืม คือผมไม่ชัวร์ว่าบนเวทีเนี่ยมีใครอีก ไม่ชัวร์ว่ามีแค่สามคนหรือว่ามีเยอะกว่านั้น แต่ว่าสามคนนี้ได้รับเชิญแน่ๆ ก็คือดร.โสพล นะครับ คุณดิว แล้วก็คุณ ซี เค เจิง นะ อ่ะ ก็ จริงๆเนี่ยโห ผมเองก็ยังอยากไปเลยนะ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีความอยากเลย แต่พอเริ่มแบบเห็น ความคุกรุ่นมันมันมาเรื่อยๆเนี่ย เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเชี่ย แค่เข้าไปดูเนี่ยก็สนุกแล้วปะวะ เข้าไปดูเวทีเนี้ย ไหนดูที่จัดเมื่อไหร่ Bitkub Summit สองพันยี่สิบสี่ โอ้ โอ้โห เวลาเดียวกับ ที จี เอส แย่ละ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลา ที่ โอ้แต่ว่าจัดที่เดียวกันด้วย ควีนสิริกิติ์ ไอ้เชี่ย จัดที่เดียวกัน โอ้โห อย่างงี้ศูนย์สิริกิติ์แตกเลยดิ มีงานเกมแล้วแม่งยังมี เอาคนรวยมาต่อยกันดู Holy Jesus son <laughs> ของแท้ เอ้ยแต่ว่าอาจจะแวะไปดูได้นะแบบเนี้ย แต่ประเด็นก็คือโหยเขาชกกันมาขนาดนี้ แล้วนี่ยังเหลืออีกเดือนนึง ไม่รู้ว่าจะมีอีกแมตช์หนึ่งให้แบบว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนขึ้นชกจริงบนเวทีหรือเปล่าอีก เอ่อไม่รู้ว่าพอถึงงานจริงนี่ดร.โสพลแกจะน่วมไปก่อนหรือเปล่า เพราะเห็นแกแบบโดนสวนหน้ายู่ทุกโพสต์เลยฮะ ทุกโพสต์เลย โพสต์ก่อนหน้านี้ก็ถ้าเข้าไปดูครับ มันจะเป็นโพสต์เรื่องรถนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนหาให้แป๊บนึงนะ กลัวว่าวันจริงแกจะไม่ไปอะดิ โอ้ ไม่ได้มีแค่เรื่องรถ หู พอผมเลื่อนลงมาดูแม่งเยอะกว่าที่คิดนี่หว่า <laughs> อ่ะ ไหนๆพูดเรื่องนี้แล้ว เอากันทุกเรื่องเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ดร.โสพลเขาโพสต์แซะครับ ก็คือคุณดิวเนี่ยเขาซื้อรถโรลส์รอยนะครับ ดร.โสพลเนี่ยเขาก็บอกว่า ซื้อ Rolls-Royce Wraith สักคันไหมครับ รถใหม่ คันละ สามแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ หรือ สิบสองจุดสี่ ล้านบาทไทย แต่ราคาขายในไทยเนี่ยประมาณ สามสิบหก ล้านบาท เพราะว่าภาษีเนี่ยแพง แต่ว่าหลังจากใช้ไป ห้า ปีเนี่ย ราคารถเก่าก็จะเป็น เอ่อ เงินอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ หรือว่าราวๆ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาต้นเท่านั้น และถ้าท่านถือครองอยู่ ห้า ปี ต้นทุนในการถือครองก็จะเป็นเงิน เอ่อ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โห นี่เขาคำนวณมาให้เสร็จสรรพเลยนะเนี่ย หรือว่าเกือบเท่าซื้อรถคันใหม่ โดยประกอบไปด้วยค่าเสื่อมเท่านี้ ค่าประกันเท่านี้ ดอกเบี้ยเท่านี้ ค่าน้ำมันเท่านี้ ใครซื้อก็ต้องขออนุโมทนายินดีด้วยครับ ส่วนผมคงไม่ซื้อหรอกครับ ชอบเรียบง่าย เก็บเงินไว้ให้ลูกเขยกับลูกสะใภ้ใช้แสดงความมั่งคั่งดีกว่าครับ ฮา ปลอที่น่ารู้อีกอย่าง รถแต่ละคันใช้หนังวัวกระทิงคุณภาพสุดยอด สิบห้าถึงสิบแปด ตัวเลยนะ อ่า อันนี้ก็คือดอกเตอร์โสพลเขาโพสต์แล้วเขาก็ลงภาพ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาลงภาพคุณดิวด้วย ก็คือเหมือนแบบแค่โพสต์แซะไม่ชัดเจนลงภาพด้วย คุณดิวเขาก็แคปมาตอบนะครับ คุณดิวก็บอกว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนายโสพลพรโชคชัยที่มีความประสงค์ดีนำความรู้มาแชร์เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ แต่สิ่งที่นายโสพลค้นคว้าข้อมูลมาเนี่ยอาจจะมีจุดที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ ผมจะแบ่งเป็นกรณีให้ทราบ อาจจะยาวนิดหน่อย แต่ว่าได้ประโยชน์แน่นอน กรณีแรกนะครับ Rolls-Royce Wraith คันที่โสพลโพสต์รูปเนี่ย เขาเลิกลายผลิตไปนานมากแล้วนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี สิบห้า ปีแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด กรณีที่สองเนี่ย รถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียภาษีประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คันที่ผมซื้อเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า เสียภาษีต่ำมากๆ ราคาใกล้เคียงกับที่ต่างประเทศ แต่อาจจะแพงกว่านิดหน่อย เนื่องด้วยว่าผู้นำเข้าเนี่ยต้องมีค่าขนส่งนะครับ ต้องมีค่าบริหารจัดการ โชว์รูมเนี่ยคำนวณกำไรส่วนต่าง และมีค่าดอกเบี้ย ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยจะเข้าใจดีครับ ส่วนคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์สอนคนอื่นเกี่ยวกับธุรกิจการบริหารต่างๆ แต่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยเกรงว่าจะไม่มีความรู้ด้านนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าไม่มีประสบการณ์จริงในการปฏิบัติจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง อันนี้เนี่ยงง กรณีที่สาม สินค้า ไฮเอนด์ เหล่านี้เนี่ยเลือกคนซื้อนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณจองรถรุ่นนี้เนี่ยอาจจะต้องรอ สิบสองถึงสิบแปด เดือนเป็นอย่างน้อย ไม่สามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยนะ ไม่เหมือนรถทั่วไป เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าทำไมต้องซื้อรถราคาสูงขนาดนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้าครับ เพราะว่ามุมมองมันจะขึ้นอยู่กับความรู้และเงินในกระเป๋า คนส่วนใหญ่ที่ซื้อรถระดับนี้เนี่ยเงินไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ไม่ต้องมาคอยนั่งคิดว่าเมืองนอกราคาถูกกว่าเมืองไทย เมืองไทยราคาแพงนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเงินไม่ถึงเนี่ยสินค้าเหล่านี้เนี่ยไม่แนะนำนะครับ กรณีสุดท้าย อาจารย์บางคนเก่งเรื่องการคำนวณมากๆ ในกระดาษเนี่ยเขียนได้หลายหน้าหรือบรรยายได้เป็นชั่วโมง แต่ปฏิบัติจริงเนี่ยทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเนี่ยผิดๆถูกๆ และยังนำความรู้มั่วๆมาสอนคนอื่นอีก จากกรณีดังกล่าว เคยมีคนสอนผมว่า ถ้ามึงโง่มึงก็ควรเงียบเอาไว้ เพราะว่าคนอื่นเขาจะได้ไม่รู้ว่ามึงโง่ อาจจะยังให้เกลียดมึงต่อไป อันนี้ผมฟังเขามานะครับ อ้าวสะกดคำว่าเกลียดผิดอีกแล้ว ปลอหนังที่ใช้ในรถเนี่ยจากวัวสิบแปดตัว แต่เรากินเนื้อวัว เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังมันมาจากขั้นตอนการแปรรูปที่ได้มาอยู่แล้ว ถ้าไม่เอามาใช้ก็ทิ้งไปเป็นขยะทำให้เกิดโลกร้อน อันนี้โสพลเอ่ออันนี้โสพลทราบหรือเปล่าครับ น่วม อีกแล้วนะครับ <laughs> มาต่อที่อันนี้ครับ ดร.โสพลก็โพสต์ใน Facebook ครับว่า คนรวยจริงไม่อวด ทางฝั่งของคุณดิวก็บอกว่า สังคมของผมกับสังคมของนายโสพลมีพื้นฐานที่แตกต่างกันมากเกินไปครับ มีหลายครั้งที่เพื่อนของผมโทรมาถามว่าออกรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ดีไหม หลายครั้งเป็นรถราคาระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน หรือบางครั้งถามว่าซื้อคอนโดตรงนี้ดีไหม ราคานี้แพงไปหรือเปล่า คอนโดยูนิตหนึ่งบางครั้งก็ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านก็มี บางครั้งที่เราต้องถามกันเพราะว่าอยากได้ความเห็นความเหมาะสมในความหลากหลายของแง่มุม จึงต้องปรึกษากัน พวกเราต่างเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำงานหนักและหาเงินมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง บางครั้งเนี่ยการใช้เงินจำนวนมากโดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่ผมเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องปกติของคนรุ่นใหม่ โดยที่ไม่มีใครอิจฉาหรือหมั่นไส้กัน ไม่มีใครมองว่าเป็นการอวดรวย เพราะว่าทุกคนเนี่ยรวยจนชิน บางครั้งการที่เราเห็นคนอื่นมีทรัพย์สิน หรือใช้ของที่มีราคาแพงๆเนี่ย แล้วมีความหมั่นไส้ มีความอิจฉาหรือริษยาเนี่ย อันนี้เราต้องแก้ที่ตัวเรานะครับ การที่มึงเกิดมาจนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่การที่มึงแก่แล้วยังจนเนี่ย แล้วเสือกตายไปกับความจนของมึงเนี่ย อันนี้มึงโง่มากแล้ว เป็นมรดกความผิดที่มึงส่งต่อให้กับลูกหลาน อันนี้ผมฟังเขามานะครับ การที่มึงเกิดมาโง่ก็ไม่ผิด แต่ถ้าแก่แล้วมึงไม่พัฒนาตนเอง และยังโง่อยู่อย่างนี้ อันนี้มึงโง่ชิบหาย อันนี้ผมก็ฟังเขามาอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราควรศึกษาจากคนรอบข้างเพื่อพัฒนาตัวเอง จะได้ไม่เป็นภาระกับคนรุ่นหลัง หรือให้เด็กๆมันมานั่งหัวเราะเยาะได้ อันนี้เนี่ยผมบอกตัวเองอยู่เสมอ จะ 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 อันนี้นี่คือฮุกเน้นๆ ไม่มีแยบ ไม่มีการ step ไม่มีหลบ ไม่มี footwork คือแยบเน้นๆ มีต่อ ยังมีต่อยก ด็อกเตอร์โสพลแกโพสต์ว่า เพราะไม่มั่นคงจึงต้องอวด ไขความลับคนชอบอวด ดูบทความแปล แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบคนอื่นอีกว่าอย่าเข้าข้างโจร เหมือนด็อกเตอร์ใช่ไหมชอบอ่านพวก clickbait แล้วชอบมาอวดฉลาดในที่ของตัวเอง เป็นประโยชน์นะครับ บางอย่างวางมาลงบ้างก็ดีนะครับด็อกเตอร์ เวลาชีวิตเรามีไม่มากขนาดนั้นหรอกนะครับ ถ้าไม่ไปจิกกัดใครเนี่ย ไม่พาดพิงถึงใคร จะยิ่งทำให้ด็อกเตอร์ดูเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ และดูมีวุฒิภาวะมากๆนะครับ ครูที่โรงเรียนไม่สอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนเหรอครับ จะขี้เกียจจะโกงจะหยาบคายก็เรื่องของเขาไหม มันเป็นความสบายใจของเขาตรรกะแบบนี้เหรอครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวอนาคตคุณลำบากแน่นอนนะครับ จะอวดหรือไม่อวดก็เรื่องของเขาไหมครับ มันเป็นความสบายใจของคนอื่นเขา ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะ หวังว่าคุณจะไม่อวด แนวโน้มใหม่ ด็อกเตอร์เขาสู้มือซะด้วยดิ เรามาดูกันดีกว่าว่าคราวนี้คุณดิวมีอะไรให้เราอ่านบ้าง เรื่องโพสต์แซะเนี่ยผมไม่ค่อยอะไรมากนะครับ มันก็สนุกดี ถือว่าได้ลับสมองได้หาข้อมูลใหม่ๆมาโต้แย้งกัน ถึงแม้ว่าข้อมูลของนายโสพลเนี่ยอาจจะดูมั่วๆไปหน่อย แต่สิ่งที่ผมกังวลและไม่ค่อยสบายใจนัก คือการตอบคอมเมนต์ของคนที่เห็นต่างและมีชุดข้อมูลมาหักล้างของนายโสพล มันดูไม่ค่อยสุภาพเอาเสียเลย ออกจะเป็นการดูถูกซะด้วยซ้ำ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เรียนจบสูงขนาดนี้ และมีวุฒิภาวะอายุ หกสิบหก ปี ควรจะสุขุมนุ่มนวลมากกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมเป็นห่วงอย่างจริงใจ อีก สี่ ปีคุณก็เข้าเลขเจ็ดแล้ว คิดว่าควรทำใจให้ร่มๆ เห็นตอบเช้า เอ่อ เห็นตอนเช้าชอบโพสต์ทำบุญทุกวัน สิ่งเหล่านี้ได้ซึมเข้าสมองคุณบ้างไหมครับ มึงควรเก็บแรงไว้หายใจดีกว่านะ อีก สามสิบสอง วันเจอกัน คือ สี่ย่อหน้าแรกอะก็คือแบบ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะพี่ พี่ใจเย็นๆนะ พี่ใจเย็นๆนะ พอเจอบรรทัดสุดท้ายแบบ ไอ้สัตว์กูบอกให้มึงใจเย็นๆไงฮะ มึงไม่ฟังเหรอ ฮะ ไม่ฟังเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู อีกเดือนนึงมึงเจอกู เออ ก็ยังเหลือเวลาอีกเกือบเดือนนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า สามสี่ โพสต์ที่ผ่านมาเนี่ย ภายในไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ภายในไม่ถึงอาทิตย์ นี่ผมไม่ได้เลื่อนไปมากกว่านี้ ต้องมาดูต่อว่า อีกเกือบเดือนเนี่ย ด็อกเตอร์โสพลแกจะ แกจะมีแรงไปขึ้นเวทีจริงได้หรือเปล่า หรือว่าแค่โปรโมทนี่ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ส่วนพวกเราที่เป็นผู้เสพเนี่ย ผมคิดว่าคือก็ดูเพื่อความ entertain นะครับ อย่าไปจอยกับเขาเลยนะฮะ เราจะโดนได้นะ ต้องระมัดระวังนะครับ เราจะโดนได้ โอ้โห คือ คือเด็กติดเกมที่เรียนจบการเงินมาแบบผมเนี่ย โอ้โห วันที่ ยี่สิบ นี่แม่งคือแบบแม่ง Bitkub Summit กับ Thailand Game Show อะ แม่งคือวันของผมเลย คือไทย อ่า Bitkub Summit เนี่ย มันจัด สิบเก้า ยี่สิบ แต่ผมไม่รู้ว่าไอไอเวทีเนี่ยมันวันไหน แม่งยิ่งกว่าบัวขาวขึ้นชกอีกอะ ไม่ดูไม่ได้ แล้วถ้าได้ไปดูสดด้วยนะ แต่ต่อที่ผมเป็นมีมนี่นะเป็น fan art ไหมครับ <laughs> ก็น่าจะนับเลยฮะ พี่บ่วงพอมีเงินไปชกสู้ไหมครับ เอ่อ ผมน่าเงินผมน่าจะพอได้แค่แบบว่าไปเลี้ยงเหงื่อเขาข้างสนามครับ